พี่เมย์ค่อยๆคิดค่ะ6 10 10 16เป็น
ฉันได้แล้วด้วย
9 บวก 9เป็น18 8บวก1เป็น9
26กับ35บวกกันเท่าไหร่
มึงเงียบดิกูบอกมึงอ่านในใจแล้วมึงก็ตอบไปเลยกูไม่ท่องแล้ว นี่มันเหมือนมันไม่เอาแล้วอะตามันไม่ได้มอง
1 บวก 1ได้2 2บวก2ได้4 3บวก3ได้6 4บวก4ได้8
แนะนำตัวจ้า
มึงสิ
สวัสดีครับชื่อมาร์คครับ
สวัสดีครับอุ่น
สวัสดีจ้าน้องอีจ้า
สวัสดีค่ะนุกค่ะ
สวัสดีค่ะหนูค่ะ
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะพีบอลเลอร์นะคะโสดจริงใจจีบได้กับพี่สาว
สวัสดีครับผมพิมพ์ครับ
สวัสดีครับเบนเอง
สวัสดีค่ะป๋องแป้งค่ะ
ป่องแป้ง
ป๋องแป้งไง
ป่องแป้ง
ป๋องแป้งค่ะตอนเรียนมัธยมปลายเรียนสายอะไรกันมาบ้าง
ศิลป์ภาษาจีน
ศิลป์เยอรมันจ้ะ
เรียนเยอรมัน
เรียนญี่ปุ่น
มัธยมต้นกับปลายอ่ะผมเรียนดนตรี
วิทย์คณิตค่ะ
วิทย์คณิตเลยเหรอ
แค่
พี่บ้านมีอะไรให้เล่น
แค่วะแค่วะ
ภาษาครับภาษาจีนครับ
เด็กศิลป์จีนตู้ซ่อนหมีเยอะอยู่
เรียนวิทย์คณิตมา <laughs> จนถึงม.5 เราก็ไปขอย้ายสายไปเป็นศิลป์คำนวณทนไม่ไหวก็เลยเดินไปหาผอ.แล้วก็บอกว่าถ้าให้อยู่ต่อก็จะลอกข้อสอบ
คณิตครับ
เควิทย์คณิตเหรอ
ศิลป์
ศิลป์จีนอ่ะศิลป์จีนเยอะอยู่ทำไมถึงเลือกเรียนสายศิลป์ภาษา
หัวเรามันไม่ได้ทางวิชาการแบบคณิตวิทย์อะไรเงี้ยจะไม่ชอบ
ค เหมือนกันคงเป็นเพราะอย่างเงี้ยเพราะไม่ชอบเรียนวิทย์ไม่ชอบเรียนคณิตไม่ชอบเลย
เพราะว่าไม่ชอบคิดเลข
นี่ชอบเลขแต่ว่าเกลียดเลขไปเลยตอนม.3 เพราะว่าไม่อินกับครู
จำอะไรได้ป่ะเพราะเวลาตอนเรียนเลขมันจะมีพวกแบบพีทาโกรัสมีสมการจำอะไรได้บ้าง
พี่จะบอกว่าพี่เอาพวกนั้นมาเหรอถ้าพี่เอาพวกนั้นมาก็คือจะไม่ได้คำตอบจากผม
ไม่เป็นไรมาร์คมีเพื่อน
หนูจำได้แค่บวกลบ
บวกลบคูณหารเท่านั้นเลยารไม่ค่อย
คูณบ้างห
cos sin มันทำมืออะไรอย่างเงี้ย
ไซน์ cos tan
sin cos tan ทำไง
ได้ปะ sin cos tan จำได้แต่ชื่อเห็นปะ
มีทำมือด้วยเหรอ
มีแบบ
มันมีวิธี
วิธีนับมืออะพี่
ชิบแล้ว สมัยพี่อาจจะยังนี่คือบอกใครอ่ะ
ใช่ sin cos tan
วันนี้ challenge ของเราก็คือท้าบวก
บวกปะล่ะ
ขอรวม
บวกกันไปเลย
บวกมา
ก็มาดีครับ
อันนี้ถนัดอันนี้ถนัด
ก็มาดีครับ
ตัดกันเลย
มึงมาเลย
กติกาก็คือว่าเดี๋ยวพี่จะเปิดสไลด์ให้ดู มันจะมีรูปชุดคำถามเพราะชุดตัวเลขที่เราเห็นในชีวิตประจำวันสมมติเราเห็นเลข1เลข3เลข5จะไม่ใช่135จะเป็นเอา1มาบวกกับ3มาบวกกับ5
เป็นเท่าไหร่
อ๋อโอเคเป็น digit โอเค get แล้ว
สมมติบวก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 กันไปสมมติตกที่25ต้องเอา2กับ5มาบวกกันเป็น last digit เป็นเลขหน่วยสุดท้ายด้วย
น่าจะรู้แล้วว่าแกจะชนะ
โอ้โห
แล้วอะไรรู้ไหมขอพูดก่อนอีเนี่ยมันชำนาญเพราะอะไรมัน คิดเงินเช็คบิลให้เพื่อนบ่อย สมมติว่ากินข้าวเสร็จอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่ต้องกูเอง
แต่ว่าใช้เครื่องคิดเลขใช่ป่ะ
ใช้เครื่องคิดเลข
มั่นใจกับ challenge นี้แค่ไหนก็จะได้สักกี่ข้อ
คุณครูสอนคณิตต้องภูมิใจในตัวผม
อ่ะมันก็ได้ ตอนเด็กๆพักกลางวันก็เล่น180 IQ อ่ะ
3 ลบ 2เหลือ 1 1กำลัง 7 ได้ 1 8บวก 1 เป็น 9 9คูณ8เท่ากับ 72
ของรัตตินีได้ไป 3 คะแนนครับ
ออกนะ รู้เลยว่าแก่
1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 3บวก3ได้6 4บวก4ได้8
6
ผิดค่ะ
2
ถูกต้อง6ยังไงไหนบอกดิ
5บวก2เป็น7
แล้ว7บวก
7บวก9เป็น18น่าจะรู้แล้วแหละว่าใครจะชนะ
7บวก9เป็นเท่าไหร่นะ
16
อีฟตอบค่ะ
1
ผิดค่ะ
2
ถูกต้อง
เออว่ะ1กับ1 1กับ1นี่บวกอะไร1กับ0ไงเหมือนแบบด้วยความรีบอ่ะมันหายไป
อันหนึ่งตอบว่า
2
มั่นใจป่ะ
เฮ้ยใช่ปะ
ตอบไปแล้วนะ
2 2 2
เป็นคำตอบที่ถูกจ้า
ไอ้
รู้แล้วค่ะ
2ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วทำไมตอนแรกมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
ตอบเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ต้องเลขหน่วยดิวะ
2
เชื่อคำตอบมันด้วยว่าถูก
ถูกพันนี้นับแล้ว2บวก2บวก2เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก9เป็น20และ20ก็คือ2บวกกับ0ก็เป็น2
ถูกต้องจ้า
นี่ก็บอกว่าต้องตอบถูกป่ะวะ
มึงอย่าขำดิกูไม่มีสมาธิเลยอะ
มึงไม่นับแล้วหรอดูหน้าเพื่อนแล้วอะ
เนี่ยกูคิดไม่ได้เพราะว่ามึงมองหน้ากูอะ
ตอบว่า
8
ผิดค่ะ
8 8 7 50
เท่าไหร่
9
13
ผิดค่ะ
กูไม่น่ารีบเลย
ตอบว่า
ได้แล้วเชียว
5
มั่นใจไหมเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
จริงเหรอ ไม่มีกี่ตัว1 2 3
4
ถูกต้องคิดยังไงไหนบอกดิ
2 2บวก8บวก8บวก8แล้วก็
มึงมาบวกกันทุกตัว
บวกกันฝั่งนี้บวกกันแล้วก็8คูณ4แล้วก็2ฝั่งบวกกัน
ทำไมมึงไม่เอา8คูณ7เลยวะ
มันคิดไม่ทันไงมันเรียงไม่ทันไงมันแบบเรียบเรียงวิธีการไม่ทัน
เท่าไหร่
4ครับ
ถูกต้อง
8 7 56 57 58 ก็13ดิ
ก็13แล้วเอา1กับ3บวกกันนี่
โอ้
สตินะลูกสติ
น่าจะรู้แล้วว่าแกจะชนะ
เป็น8 8 2 16 3 4
ฉันกดแล้ว
ตอบว่า
4
ถูกต้องค่ะ
มึงเด็กวิทย์จริงปะเนี่ย
ตอบว่า
4
ถูกต้อง
อ๋อเหรอคือคิดอย่างนี้ใช่ไหมโอเคโอเค
ผมเอา8บวกกับ8ก่อนเป็น16ใช่ป่ะ16 16บวกกันเป็น7แล้วก็2ชุดหลังมาบวกกัน7บวก7เป็น14บวกกันเป็น5แล้วก็ค่อยมาคิดชุดหน้า
มึงไม่เอา8คูณด้วย7วะ
เอาเหรอมันเลขเท่ากันเนาะ
8คูณ7
คือตอนนี้หัวมันไปแล้ว
เด็กวิทย์คณิตว่ากูยอมเลย
แป๊บเลยนะคุณครูสอนคณิตต้องภูมิใจในตัวผม
4
ถูกต้องจ้า ปุ่นไปพลาดตรงไหน
นับผิดอ่ะ
ตอนแรกอ่ะผมก็นับจำนวนผิดเหมือนกัน
มันคือเบอร์โทรศัพท์เป็น call center ของ K Bank เลขมันก็ต้องมี7ตัว
เฮ้ยได้แล้วอ่ะ
2
รู้เท่าได้เท่าไหร่2เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
ดีแล้วที่ไม่ตอบ
บีตอบ
11
ผิดค่ะ
2ครับ
ถูก
ทำไมไม่2อ่ะ
11ไงก็ต้อง1กับ1บวกกัน
สตินะลูกสติ
น่าจะรู้แล้วว่าแกจะชนะ
ตอบค่ะ1ผิดค่ะ
2
ถูกต้องค่ะ ตอบว่า
2
เป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้า
ผมเอาเห็นเลข9ผมก็เลยเอา1ไปบวกก่อนให้มันเป็น10เสร็จแล้วก็เอา2
บวก8
ที่เหลือก็เอามายำมัน
ที่หลักการในการเอามาบวกให้เป็น10เนี่ยได้มาจากเล่นไพ่หรือว่าได้มาจาก ใช้ชีวิตประจำวัน ตอบว่า2เบนได้คำตอบป่ะ
ได้
ตอบว่า
2
แป้งกดก่อนแป้งได้คะแนนจ้า
โอ้ย
3ค่ะ
ตอบว่า
เฮ้ย
แป้งพลาดแล้วมึงอ่ะ
พลาดแล้ว
3เป็นคำตอบที่ผิดจ้ะตาเบน
ยังคิดไม่ได้
เบนเร็วดิเบนเบนตอบดิเบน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 ตอบก่อนเบนเบนตอบเบนตอบก่อน เบน
ตอบว่า
3ครับ
มั่นใจป่ะ
มันก็ได้ ผิดดิ
ตอบว่า
3
เมื่อกี้เขาเพิ่งตอบ3ไปแล้วมันผิด
คุณครูสอนคณิตต้องภูมิใจในตัวผม
ตอบค่ะ
11ไปกันเร็วไปเร็ว
สตินะลูกสติ
งั้นกูก็เคยคิดละ9 4 บวก 5เท่ากับ9 33ก็ต้อง ตอบ3อ่ะ
บ้าอยู่แล้ว
ตอบว่า
พี่รู้ยัง
รู้แล้ว
3หรอ
ผิดค่ะ
7
ถูก พี่ไว้ถามยังไงเดี๋ยวตอบนี้เอามาบวกกันบ้าง
ก็10
อ๋อแล้วก็1มาบวก3ก่อนเป็น4
8บวก4เป็น12
12 บวก9เลย
แล้วข้างบนอ่ะ
อ๋อนี่ไงไม่ได้คิดเลขโง่อะมองไม่ทั่ว
ตอบว่า8ผิดค่ะ7ถูก ไหนทำไมอ่ะทำไมมันเฉียดกันไปเฉียดกันมา
มันตกหล่นระหว่างทาง
ไม่ได้คิดเลขโง่อะมองไม่ทั่ว
มันได้3ถูกแล้วไม่ใช่เหรอพี่ใบ
ตอบ7ครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำไม เป็น7อ่ะ
มี5กับ8ด้านบน
เออว่ะ
ไม่ได้คิดเลขโง่อะมองไม่ทั่ว
40 7 42 43 4เป็น7 7
7เป็นคำตอบที่ถูก
อ๋อมันมีไอ้
7ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
มองไม่เห็น58ข้างบนนะ
ผมไม่รู้58
แล้วเนี่ยพอบอกว่ามันมีปุ๊บอีมาร์กก็คือเอาไปเลย
ไอ้ ผิดค่ะ
ไอ้
มากำสอยต้องมา
โอ้โห พี่เมย์ค่อยๆคิดทำ6 10 10 16 7เป็น10เหลือ1เป็น
ฉันได้แล้วด้วย
9บวก9เป็น18 8บวก1เป็น9
ถูกค่ะ
ใช่เหรอ
ให้
9
ถูกต้องจ้า เร็วมาก
เร็ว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 
ตอบว่า
9
ถูกต้อง
เร็วมาก
เร็วเร็วนะ ตอบค่ะ
8
ผิดค่ะ
เอ้า
9
หนูเอา9บวก1 6บวก4อะไรอย่างเงี้ย7บวก3 8บวก2มันไวอ่ะแล้วก็พี่อิมแยกอ่ะมันทำให้ผิดอ่ะเข้าใจป่ะ
รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่วะเคยคิดอยู่ผลรวมอ่ะ50
ตอบว่า
5
เป็นแบบที่ผิดค่ะ
มึงก็ค่อยๆคิดเนาะ45กูบอกว่า45แล้วอ่ะมึงจะบวกเลยเท่าไหร่ มึงยังจะเมื่อกี้กู5
เมื่อกี้ไอ้เบนมันเพิ่งตอบ5ไปมึงตอบ5ทำไมผิดจ้ะ
ตากู9
ตอนแรกมันคิดถูกแล้วแล้วมันก็มาปั่นหัวแป้งอ่ะ
เขาไม่ได้ปั่นเขาอุตส่าห์ช่วย
วิธีคิดมันไม่เหมือนกันไงพี่
อ่ะของแป้งคิดยังไงของแป้งคิดยังไง
แป้งก็คือนับทีละอันเลย
Oh my gosh
นี่มันเหมือนมันไม่เอาแล้วอะตามันไม่ได้มอง
โห
หนูตอบว่า
หก
มันใจปะ
อุ้ยไม่มารอพวกพี่ถามอ่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
นี่ยังคิดอยู่เลยอ่ะ
เนี่ยมามือบังผมมาก
ปีต้องตอบ
6
ถูกค่ะ
หกเหรอ
น่าจะรู้แล้วว่าใครจะชนะ
24 25 26 27 28 29 30 31 32 32ละ33
คิดไปเหรอเนี่ย
ตอบว่า
6
แป้งได้ยัง6เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ปั่นประสาทมันคิดได้ยังไง11 12 13 14
แป้งอย่าวุ่นวาย
15 16
ตอบว่า
10ไปอีกแล้ว6
ตอบว่าถูกต้องจ้า
นี่ยังบวกไม่หมดเลยเหรอ
ยังบวกอยู่เลย
ยังบวกอยู่เลยยังบวกอยู่เลย
28บวก8ได้เท่าไหร่26ป่ะ26 2บวก6เป็น8เป็น
ฉันจะตอบแล้วเฮ้ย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 ไม่ครบ
5เป็น5แล้ว19ผิดชัวร์
ตอบว่า
5
ผิดค่ะ
6
ถูกต้อง
คือตอนที่เธอไปกวนเขาเธอก็เสียสมาธิเอง
คือเรากะว่า
ตกหล่นไป
เราไม่ได้เขาต้องไม่ได้อย่างนี้ป่ะ
แต่มันเป็นวิธีที่ผิด
ตัวเลขทุกตัวนะตัวเลข
ไม่บวกเราได้ปะอ่ะมาคิดไปนะ คือบวกแล้วว่าจำไม่ได้ด้วยว่าที่ทดเอาไว้เท่าไหร่คือมันติดกับการใช้กระดาษอะไรอย่างเงี้ย
ตอบว่า
เพิ่งเห็น8
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะอีฟ
7
ผิดค่ะตอบค่ะ
7
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อุ้ยพลาดเลยไปอ่ะเอาใหม่
1 2 3 4 5 6
โอ้ย11 14
เดี๋ยวพูดเสียงดังมีแป้ง
ตอบว่า
ตอบว่า1ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
น่าจะรู้แล้วว่าใครจะชนะ
โอ้โห
3ป่ะ
ผิดค่ะ
1ครับ
มั่นใจป่ะ
ครับ
ถูกต้องจ้า
1
ถูกต้อง
7กับ1ต่างกันเยอะอยู่นะ
ตอบว่า
1
แป้งได้ยังเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้โหอันนี้คิดเร็วจริง
ยังดูข้างๆอยู่เลยว่าแบบ20
น่ะ21
ตอบว่า
1
ถูกต้อง
อ๋อนี่ด้วยป่ะ
ใช่
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ข้อที่ผ่านมาเราเอาตัวเลขใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอาราบิกหรือไทยก็ตามข้อต่อไปมันจะมาเป็นตัวหนังสือ เราต้องตีตัวหนังสือนั้นออกมาเป็นตัวเลขมันอาจจะออกมาเป็นจำนวนเราต้องเอาตัวเลขที่บอกว่าเป็นหลักหน่วยมาบวกกัน
เชฟบะตึก
ชอบยิงตรง
หยุดหยุด ไม่ได้เลยแค่26 35
5
ผิดค่ะ เกือบถูกแล้วนะดูนับเลขไปเปล่า
ไม่รู้อ่ะขอเดาว่า1
มั่นใจป่ะเป็นคำตอบที่ผิดจ้ะ
ไม่
26 กับ 35 บวกกันเท่าไหร่
มึงเงียบสิกูบอกมึงอ่านในใจแล้วมึงก็ตอบไปเลยกูไม่ท่องแล้ว
2 2เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
8
อุ้ยที่ถูกต้อง
ทำไมอ่ะพี่
ล้านล้านล้าน
7ป่ะ ไม่กล้ามั่นแล้ว
เป็นคำตอบที่ผิดจ้ะ
จริงเหรอพลาดตรงไหนไปวะ
8ครับ
มั่นใจไหม
ไม่
ถูกต้อง
มันมีตรงไหนอีกหนึ่งอ่ะ
มันมีล้านเดียว3รอบ
ใช่3
อ๋ออยู่นี่ไอ้
8เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ตอบว่า
8
เบนได้คำตอบว่าอะไร
8
คำตอบที่ถูกต้องจ้า
มันมีร้านตรงนี้ไม่เห็น
กูบวกผิด กูชี้อย่างนี้กูนึกว่า3
ไม่ตอนแรกกูเห็นแค่นี้แล้วกูก็เนี่ยเพิ่งเห็นประโยคสุดท้ายว่ามันมี
ร้านเดียว2รอบ
ร้านเดียวมีทั้งหมด3รอบนะ
1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 2 ได้ 4 3 บวก
3 เป็นชัยชนะที่งดงามมาก
ภูมิใจมาก
อย่างน้อยอ่ะเราก็ถือว่าเราตอบได้เยอะอยู่แต่แค่เราแบบเรารีบเราลนเกินไปก็ไม่ค่อยมีความรอบคอบเท่าไหร่ความรอบคอบแล้วก็สติตัวเองจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่11 11 13
อย่างที่บอกอ่ะหนูว่าหนูเป็นคนที่แบบทำอะไรเร็วแล้วไม่ค่อยรอบคอบ
พี่เห็นด้วย
เอ้า
ถ้าใช้พูดจริงๆสำหรับเนี่ยมันง่ายทุกข้อเลยอ่ะ
แล้วทำไมข้อที่เป็นลอตเตอรี่พี่ตอบผิดอ่ะ
เพราะว่าเราดูไม่ครบเฉยๆมันเป็นลายน้ำมาแบบจางๆ
เพราะตาเรามันไม่ค่อยดีแล้วไง
ไม่ใช่
ถามหน่อยว่าในชีวิตประจำวันทุกวันนี้เราได้ใช้การคิดเลขกับอะไรบ้าง
เวลาไปกินข้าวเพื่อนเราต้องหารอะไรอย่างเงี้ย
คิดได้ปะ
ได้เพราะมันไม่กดดัน
แล้วสมมติอย่างเวลาไปกินข้าวกันเงี้ยแล้วแต่ละคนมันกินคนละเมนูอ่ะ
นี่แหละประเด็นคือถ้ามันจะง่ายมากถ้าหารรวมเท่ากันไปหมดเลยแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้ากินเหล้าบางทีเพื่อนบางคนไม่กินเราก็จะเกรงใจที่จะให้เขามาออกเท่า
นี่หารเท่า
หารเท่าไปเลยปัดหารเท่ายอม
ยอม
เสียเปรียบ
คือกินน้อยก็ได้ขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจเอาจริงก็คือแบบกูหารเท่ามึงแหละจบ
เคยไหมที่แบบต้องจ่ายไปก่อนแล้วมีปัญหาทางเรื่องแบบหารไม่เท่า คิดเงินลำบากหรือว่าตามเก็บเงินเพื่อนลำบาก
มีบ่อยมาก
ทำไม
แล้วคือแป้งโดยส่วนตัวแป้งเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยกล้าทวงเงินรู้สึกแบบเฮ้ยเงินแค่นี้มันต้องทวงด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ปะ
เราก็จะแบบหน้าบาง
เอออะไรอย่างนั้นแหละ
เกรงใจเพื่อนที่เพื่อนควรจะเกรงใจเรา
จริง
ไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องว่าเราหารเลขไม่เก่ง หรือว่าจะตามเก็บเงินเพื่อนไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ K Bank เขามีตัวช่วยคือขุนทอง ซึ่งเป็นแชทบอทในไลน์ที่จะทำหน้าที่เหมือนเป็นเหรัญญิกกลุ่มช่วยคำนวณเวลาที่ต้องแชร์กับเพื่อน ทั้งการหารเท่าหรือการหารไม่เท่า
คิดให้หมดเลยใช่ไหม
คิดให้หมด
เลิศมากหมดปัญหา
ตัวช่วยแบบนี้อยากใช้ป่ะ
อยากมาก
อ่ะหยิบมือถือขึ้นมา ลองเข้าไปที่ LINE แล้วก็ add friend นะพิมพ์ LINE add แล้วก็ขุนทอง KHUNTHONG
นี่น่ารัก
เป็นไง
นกขุนทอง
เออ ชื่อขุนทองนะจ๊ะก็คือสมมุติว่าเราจะหารกับใคร
add เสร็จก็ดึงขุนทองเข้ากลุ่มแชทที่จะให้เก็บตังค์ได้เลย
ก็จะเลือกได้ จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อให้เป็น mobile banking ของธนาคารอื่นก็ใช้ขุนทองได้
ใช่หรอ
ใช่ ก็คือแค่ส่ง e-slip ที่มี QR code เข้ามาในกลุ่มขุนทองก็จะช่วย verify ให้ได้ แล้วก็ที่สำคัญคนมักจะห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัว พอมีแชทบอทแบบเนี้ยคนจะกลัวว่า เฮ้ยแชทเราจะหลุดข้อมูลเราจะหลุดหรือเปล่า อันเนี้ยคือ
เห็น balance เราหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ใช่ อันเนี้ยคือไม่ต้องห่วงเลย เพราะข้อมูลในการแชทเนี่ยธนาคารปฏิบัติตาม
พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ขุนทองจะไม่เก็บและจดจำข้อมูลอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากคำที่กำหนดไว้สำหรับขุนทอง อย่างเช่น หารเงิน เก็บเงินเขาจะจำแค่พวกนี้ เร็ว ๆ นี้นะก็เขาจะมีฟีเจอร์ใหม่ เป็นฟีเจอร์เก็บเงินรายเดือนขุนทองเนี่ยจะตามไปเก็บเงินรายเดือน พวกค่า Netflix YouTube Spotify ที่เราแชร์ plan กับเพื่อน ๆ หรือคนอื่น ๆ ให้ด้วย
ครบเดือนแล้วใครยังไม่จ่ายค่าแชร์
ใช่ ก็ได้
ชอบตรงทวงให้เนี่ยแหละ
ทวงให้
ดีมาก
เลิศไหม
เลิศ
เลิศจริง
love
เดี๋ยวเราลองใช้เลย เพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยทุกวัน
ใช่สั่งข้าวตลอด สั่งข้าวตลอด
วันนี้ต้องลอง
จริงๆ
ไปลองหารค่าเหล้าเลยเปล่า
ไปเลยเปล่าคืนนี้
เป็นสถาบันแห่งหนึ่ง ตอนนั้นก็แบบเอออยากเก่งเลขอะเพราะเราจะมาทางนี้แล้ววิทย์คณิตก็เลยไปลองดูประมาณม.3 ก็ทำแบบทดสอบของเขาทำไปแล้วแบบคิดเลขในใจให้เขาดูนับนิ้วให้เขาดูเลยอะแล้วก็พอส่งไปน้องนี่ต้องเริ่มตอนอนุบาลเลยนะแบบเริ่มแบบบทเรียนอนุบาลอะ
ตั้งแต่หนึ่งไม่
ไม่เรียน กูโง่อย่างนี้แหละ ไม่เอาแล้ว
มันก็เลยไม่เอาคณิตอีกเลย
ไม่เอาแล้ว
1 บวก 1ได้ 2 2 บวก 2ได้ 4 3 บวก 3ได้ 6 4 บวก 4ได้ 8 1 บวก 1ได้ 2 2 บวก 2ได้ 4 3 บวก 3ได้ 6 4 บวก 4ได้ 8